เดี๋ยวนะ ไม่ดูคลิปครับไปอย่างนั้นไม่ได้บอกคุณไม่ได้บอกบุญฉลองนะบอกบ้านผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวผู้ไทย บอกผู้บ่าวผู้ไทยค่ะ <laughs> ให้ไปทิ้งจดหมายน้อยไว้หลังบ้านนะเขาน่าจะมีบ้านมีช่องใช่ไหม หนึ่ง <laughs> ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุยกันหลังบ้านครับว่าอย่างนั้น เดี๋ยวคุยกันหลังบ้านโอเคโอเคได้น้องน้องเดี๋ยวคุยกันหลังบ้านครับเอาพี่รัตนพรอยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวขอบคุณนะคะพี่สาวขอบคุณมากๆเลยมาทานข้าวกันแต่ว่าจะหมดแล้วแหละพี่ <laughs> นั่งคุยไปคุยมาจะหมดแล้วแกงส้มมะละกอนะคะน้องแกงเองถึงมาขึ้นเวทีช้าไงวันนี้ขอโทษด้วยนะคะปล่อยให้ทุกคนรอนะคะเลิฟเอ็ดพี่แอร์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณพี่แอร์มากๆเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่แอร์ครบ100 เหรียญยังพี่แอร์ครบ100 เหรียญยังคะ13 เหรียญสุดท้ายน่าจะครบแล้วมั้งเนาะ
ผ่านไปกี่วันกี่คืนฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอไป With you
เออ โอเคครับน้องออฟนะคะน้องน่าจะ อืม อืม พี่จิรศักดิ์สวัสดีนะคะอยู่ตรงฝั่งบ้านหมวยธนทาวสวัสดีนะคะมาทานข้าวกันพี่ วันนี้น้องหมวยแกงส้มนะคะแกงส้ม มะละกอ
ทำให้ฉันมองเห็นทางเดินข้างหน้าไม่มีใครแทนที่เธอได้เพราะเธอคือคนเดียวที่ใจฉันต้องการ
ขอโทษนะคะเสียงช้อนเสียงช้อนเสียงส้อมเคาะกันกับจาน <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ปกติเจ้าบ้านไม่ค่อยชอบทานข้าวหน้าไลฟ์นะทุกคนแต่ว่าเวลามีจำกัดนะคะเวลามีจำกัดก็เลยต้องทานหน้าไลฟ์ พี่ไม่บอก พี่ไม่บอกที่ผมถามว่า เอาตอบไปแล้วน้องจับใจความดีๆสิคะ น้องบุญฉลองจับใจความดีๆสิพี่ตอบไปแล้วพี่ตอบเหมือนดาราตอบอะพี่ตอบแบบนั้นอะ <laughs> เอาน้องก็จับใจความฟังดีๆสิพี่ตอบไปแล้วนะ
ทุกวันฉันขอแค่เพียงเธออยู่ในอ้อมกอด
แต่พี่ไม่ได้ตอบตรงคำถามแค่นั้นเอง พี่ตอบเหมือนดาราตอบอะ
ฉันจะรักเธอตลอดไป
แล้วถ้าพี่ถามน้องกลับน้องจะตอบพี่ไหมอะ หึ ไหนขอถามกลับหน่อยสิถ้างั้นอะ
Heart feels alive แค่มีเธออยู่ข้างฉัน ก็พอ I'll stay by your side forever in time ไม่ว่าอะไรจะ
ขอบคุณนะคะพี่เจรศักดิ์มาให้อีกบ้านหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆเลย น่าอร่อยจังเลยครับอร่อยค่ะตอนนี้จะหมดจานแล้ว <laughs> จะหมดถ้วยแล้ว <laughs> จะหมดถ้วยแล้วเผ็ดเผ็ดด้วยค่ะเผ็ดด้วยเพราะว่าเจ้าบ้านชอบทานเผ็ดนะแต่ว่าทานไปก็น้ำมูกไหลไปนะ แล้วน้องล่ะคะแล้วน้องบุญฉลองล่ะว่าไงเหมือนดาราต่อพนะ <laughs> เอาจะให้พี่ตอบว่ายังไง <laughs> น้องออฟน้องออฟ <laughs> อย่าแซวพี่เขิน <laughs> จะให้พี่ตอบว่ายังไง <laughs> มีแฟน มีแฟนหรือยังคะมีแล้วครับอย่างเงี้ยถ้าพี่ตอบแบบนี้น้องจะยังมาให้กำลังใจพี่ไหม <laughs> เขาเป็นดาราว่าอย่างเงี้ย <laughs> ดารารุ่นเดอะเด <laughs> มีแล้วครับ แล้วแฟนพี่น่ารักด้วย <laughs> ชัดไหมครับ <laughs> ฐานเสือของน้องยุยี่สวัสดีครับนะคะทักทายจากพี่แอนนะคะ เออ แหมแหมนางเอกไหม <laughs> โอ้ยเนาะ พี่สมใจสวัสดีนะคะ <laughs> สวัสดีนะคะพี่สมใจอย่าแซวเยอะเดี๋ยวพี่ทานข้าวไปเดี๋ยวพี่จะสำลักน้ำแกงส้มเดี๋ยวมันจะตีขึ้นมาจมูกนี่ ยิ่งรู้อยู่ว่าพี่ไม่ค่อยชอบทานข้าวไปคุยไป